นี่ครับปรุงแล้วครับก้อยปลาครับ
ต้มลงไปอีก เบิ่งน้ำมันโลด
มาเอาเครื่องไว้อยู่ รับประกันสิบห้าเดือนพ่อม
ซิมเพิ่น
เติมให้
ซิมเพิ่นใส่ซิมอย่างซิม
ใส่ซิมทูอยู่อ่ะมันใส่ได้สองซิมหมด
ไปยืนชูของมันก็ชมพูอยู่
โอ๊ะโอ๊ยน้ำน้ำเลย
ถูกแพงไรเนาะ
แล้วก็เสื้อเพื่อนมาเข้านะ
พอพอ
เสื้อพี่นิ้งกันไหม นี่เสื้อแล้วนี่
เอาไปถือหม้อบ่
ประมาณนี้ แหวนอยู่หัน
หกร้อยเก้าสิบบาท นี่ผมเครื่องมาเบิ่งมา นี่ครับ
ต้มต้มเป็นไงต้ม
ต้มก็เป็นต้มนะเสียเป็นก้อยไปเลยนะ
ถ้าละเดือดอยู่เนาะ <laughs> จังได๋
ครับฝีมือน้องชายครับ
สิขาอย่างเดียวจ้ะ
เดี๋ยว
ขายอย่างเดียวครับเดี๋ยวนี้ครับ มัน
โอ้ว่าใจสิขาอย่างเดียว
อย่าอยากหาเรื่องครับเดี๋ยวนี้เออบ่ได้เรื่องกับเมื่อเสียอยากได้เรื่องกับผู้อื่นครับ
เอาอีหยังลูก
เอาบังป๊อบบ่
ก้อยเท่าหน่อยหมู
ตายเด่นไปทางเนี่ย
ห้อยก้อยยังไงต้มบ้านแล้วอยู่
ก้อยซิมก่อนได้ไหม
บ่มันสิคลายเครื่อง
โอ้ยบ่ขายเลยวันเอา
อันนี้ต้นนี้อย่างเงี้ยนี่
ต้มไก่สุกแห้งนะ
คลายโพด
เป็นตัวไหน
นี่
เป็นหมกว่า
คนละ
อืมจะไปไหน
คนคน
เป็นหมกว่า
นี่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 น้องฟอกนี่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 
ไปอะไร
เออ
เอาละนะ
นี่ก็เลยนี่ก็เลยนี่ นี่
เอาละนะ
ถ้าพี่เลย
มันยิ้มมันสบายสบาย
ตะพี่มาตะพี่ ตะพี่มานี่ เป็นก้อยซิม
พี่ตัวนึงเห็นเด้ร่างไว้อยู่เด้ไปเอาตัวนั่น พี่เดยังจะกล้าพี่
ซิม
จะไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน ไปไหนครับ อีก่อยแดงตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันไม่มีลูกเหรอวะ
ซิมดิบๆนี่นะ
โอ้กระดิบเลยนี่ มันกินดิบ
ชุกเอาไว้หมู
ว้ายบ่ได้ให้เฮ็ดกินน้ำเด้อ
เงิน
<laughs>
จะสั่ง
เอาซอสมาหน่อยนี่
ก้อยปลาดิบ ปลาดิบ ปลาดิบ โอ้ย ควันควัน
เอาน้ำปลานะเอาจากเป็กกันนะ
ควันควัน
นิดมากนะ
ตามตามตามเกี้ยว
ยำปากจ้าจ้านั่นบ่
ตามเกี้ยว
ยำปากจ้าจ้านั่นบ่เฮ้อฟอก ยำปากจ้าจ้านั่นบ่เออ
เห็นหัว
ตามเกี้ยว
เออ
จำเวลาหนึ่งเรา
เออ มาพ่อ ใส่บีนี่บ่ บีนี่ว่าเป็นตะกินบ่
ขม
ครับเดี๋ยวลองซีเบิ่งครับ เดี๋ยวส่งพอดีป่ะ
ว้ายซิมจังได๋มันซิมคำใหญ่แท้
เอ้า อืม
แทนที่จะยื่น
ในการในการ
เอา
ในการครับ
ไปแม่ไปเอาโทรศัพท์ให้อ้ายเบิ่งมาพาอ้ายอยากได้
ครับ ถ้ารอต้มปลาสู้ครับเราจะท้ายตอนกินมานี่ ประมาณนี้
ขนาดเล็บเพิ่ง